วันนี้ตาตาไม่เท้าเหาะคนหนุนใจ อยากจะหนุนใจ คนเราทุกๆคนถ้าไม่ยึดถือสัจจะแล้วก็จะสามารถสร้างอนาคตได้อย่างไรนั้นเป็นคำถามจากการบันทึกของขงจื้อนะครับ เพราะว่าชีวิตในการทำงานความรู้และทรัพย์สินต่างๆ อาจเป็นสิ่งที่ช่วยคุณก้าวไกล แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทรงพลัง และไม่มีวันที่จะเสื่อมค่าไปตามกาลเวลา นั่นคือสัจจะของเราเอง สัจจะคือคำมั่น คือเกียรติ และรากฐานของความไว้วางใจ จะมีความสำคัญมากสักเพียงใด แต่หากคำพูดนั้นเชื่อถือไม่ได้เลย ความสามารถนั้นถึงมีไปก็ไร้ความหมายไม่มีผลอะไร เพราะว่าในโลกของเราการทำงานนั้นในปัจจุบันด้วย ไม่มีใครอยากจะฝากอนาคตไว้กับคนที่ไม่รักษาคำพูด หรือเชื่อและวางใจได้ เราอาจจะเกิดมาไม่มีทรัพย์สมบัติมาก แต่ก็มีคุณสมบัติที่ดีก็คือสัจจะ คนจะเชื่อใจเรา และคุณอาจจะเป็นการเริ่มจากศูนย์ แต่ถ้าคุณเป็นคนรักษาสัจจะ คุณจะยินดีและให้โอกาส โอกาสก็จะให้โอกาสคุณหลายๆสิ่ง จงอย่าประเมินค่าสิ่งที่พูดออกมา ต่ำเกินไป เพราะว่าทุกคำที่เปล่งออกมานั้น มันก็คือภาพสะท้อนของตัวตนของเรา และจะกลายเป็นรากฐานที่คนรอบข้าง ใช้ตัดสินใจว่าคุณมีค่าพอที่จะใช้งานได้หรือไม่ ขอให้มีความสุขนะครับ ตาตาไม่เท้าเหาะ ขอนำสิ่งเหล่านี้มาหนุนใจ สวัสดีครับ ผมตาตาไม่เท้าเหาะ มีประสบการณ์ในการพากย์หนังมา สิบเอ็ด ปี และกำลังเล่านิทานใน TikTok และ YouTube ให้เด็กๆได้ฟังกัน จอมจอนล่องหนบิ๊กเบิร์ด คิงคองทองคำล้านปี หมึกยักษ์ล้านปี สามสิงจอมกวน จุ๊บจิ๊บจับกับสามต้นไม้พูดได้ จอมโจรพันหน้าปล้นทะลุฟ้า ขอท่านที่สนใจจะใช้เสียงนี้ติดต่อ ผมตาตาไม้เท้าเหาะได้ครับ ยินดีรับใช้ที่จะให้เสียงนี้ต่างๆที่ท่านต้องการครับ